จากครั้งที่แล้วนะครับเราก็มาถึงที่บ้านของคุณหนูอายากะแล้วนะครับแล้วก็เหมือนคุณหนูอายากะเนี่ยเขาจะอยากทำความปรารถนาของเขาเนี่ยสามอย่างให้ครบนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าความปรารถนาของคุณหนูเขาเป็นยังไงกันนะฮะโดยความปรารถนาของคุณหนูอายากะเนี่ยนะครับก็คืออยากให้เราเนี่ยไปหาซามูไรผู้พิทักษ์หมู่บ้านนะครับซามูไรที่เคยทำงานตามคำสั่งล่า vision นะฮะแล้วก็ซามูไรที่เอ่ออยากจะเป็นที่หนึ่งด้วยนะครับโดยทั้งสามคนนี้ที่พูดมาเนี่ยนะครับก็สูญเสียในเรื่องของ vision ไปแล้วนะครับโดยคนแรกที่เราจะไปหาเนี่ยนะครับเขาอยู่ที่หมู่บ้านคอนดะนะฮะโดยที่เขาเนี่ยอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าเขามีความคิดที่อยากจะออกจากหมู่บ้านนี้ไปนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็เคยเป็นคนที่มี vision การที่มี vision เนี่ยนะครับแล้วอยู่ๆเนี่ยมันถูกยึดหรือว่าทำให้มันไม่มีเนี่ยนะครับก็เหมือนเอ่อถูกเอาความฝันความหวังอะไรต่างๆเนี่ยออกไปด้วยนะฮะก็เลยมีอาการแบบลืมๆนะครับว่าต้องการจะทำอะไรนะครับโดยชายแก่คนดังกล่าวเนี่ยนะครับเขามีชื่อว่าเทจิมะนะฮะเทจิมะเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะสูญเสียความทรงจำอะไรหลายๆอย่างไปเลยนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยถูกยึด vision ไปแล้วเขาเนี่ยก็อยู่ตรงนี้มาเป็นสามสิบปีแล้วนะครับโดยที่เขาเนี่ยอยู่รออะไรบางอย่างด้วยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมีในเรื่องเกี่ยวกับสมุดโน้ตที่เคยจดบันทึกไว้นะฮะแต่ว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ที่ไหนนะครับตรงนี้ก็จะให้เราไปลองหาดูภายในตำแหน่งบ้านเขานั่นแหละครับโดยในสมุดโน้ตเนี่ยนะครับก็มีเนื้อหาแบบชีวิตประจำวันของเทจิมะเขานะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างนะฮะแล้วก็มีอยู่อันนึงนะครับนั่นก็คือการที่ไปไหว้บูชาที่ศาลนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูที่ศาลกันด้วยนะครับว่ามันจะมีเบาะแสเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเมื่อเราไปดูที่ศาลนะครับเราก็จะพบกับเครื่องรางอะไรบางอย่างด้วยนะครับที่อยู่ที่ศาลตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะใช้ในเรื่องของการสืบพลังงานธาตุนะฮะในการค้นหาต่อไปนะครับโดยเมื่อเดินตามรอยธาตุมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นร่องรอยของการขุดแยกหินออกนะฮะแล้วเหมือนว่าคุณเทจิมะเนี่ยเขาจะเอาอะไรมาฝังไว้ตรงนี้หรือเปล่านะครับนั่นอาจจะเป็นหลักฐานที่ใช้ช่วยได้นะครับโดยเปิดออกมาเนี่ยมันคือกระดาษจดหมายนะฮะที่แบบเก่าแล้วนะครับโดยในความจดหมายเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนนะฮะว่าให้เขามารอที่นี่นะครับเพราะว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยมันปลอดภัยอะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่รอมาตลอดสามสิบปีเลยนะครับโดยเมื่อเรากลับมาหาคุณเทจิมะเนี่ยนะครับเขาก็จะพูดประมาณว่าของทุกๆอย่างเนี่ยคงเป็นในเรื่องของเขาแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เหมือนว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องของความทรงจำกลับมานะครับก็พูดตรงๆก็เหมือนว่าการที่เราไม่มี vision เนี่ยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนเป็นคนความจำเสื่อมไปเลยนะครับความปรารถนาความที่เราอยากจะทำอะไรเนี่ยนะครับมันก็หายไปหมดแล้วนะฮะถัดมานะครับเราจะมาพบกับบุคคลที่สองนะฮะที่คุณหนูอายากะเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับนั่นก็คือคนที่เคยทำงานนะครับในการสั่งล่า vision ของ raiden นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นในเรื่องของทหารอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะทะเลาะกับชาวบ้านอยู่นะฮะเราก็เลยลองเข้าไปคุยดูนะครับโดยจับใจความได้ประมาณว่าครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีอาหารมาส่งให้ชาวบ้านนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีนะฮะโดยที่ทหารหนุ่มคนนี้นะครับเขาก็เลยบอกว่ามันจะไปมีแบบนั้นได้ยังไงนะฮะเพราะว่า ถ้ามันมีอาหารอยู่ในบ้านจริงเนี่ยหรือว่าการเอ่อเก็บไว้กินคนเดียวเองจริงเนี่ยบ้านมันก็ต้องดูดีต้องดูรวยกว่านี้นะฮะโดยที่พวกชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับว่าอยากจะเข้าไปค้นดูนะฮะโดยซามูไรคนนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามันไม่มีหรอกอาหารแบบนั้นนะครับมันจะไปมีได้ไงในเมื่อว่าถ้ามันมีเนี่ยเอ่อความสบายความอะไรมันต้องดีกว่านี้แน่นอนนะฮะแล้วก็เราก็ได้เบาะแสอะไรบางอย่างมานะครับว่าถ้าไม่เชื่อนะให้ลองตามไปดูนะครับว่าดูเหมือนว่าจะมีโจรเนี่ยมาขโมยของในบ้านของเขาด้วยนะครับเมื่อเดินไปอีกสักหน่อยเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นกับกองโจรล่าสมบัตินะฮะที่กำลังเมาท์มอยกันอยู่เลยนะครับว่าสมบัติเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับบ้านก็จนนะฮะแล้วก็หาอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับก็นั่นแหละครับกองโจรล่าสมบัติเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะฮะโดยที่เจอเราเข้าไปเนี่ยก็เลยต้องชวนเข้ากลุ่มนะแต่ว่าแน่นอนอยู่แล้วว่านักเดินทางของเราเนี่ยไม่เอาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็เค้นคำถามมานะครับว่าตอนที่ไปขโมยเนี่ยเราเห็นอะไรในบ้านบ้างนะครับซึ่งโจรล่าสมบัติเนี่ยก็บอกว่ามีแต่ใบแจ้งหนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งมันไม่มีอะไรเลยนะครับ เมื่อเราได้เบาะแสจากโจรมาแล้วนะครับทางไพมอนเนี่ยก็เหมือนว่าจะให้เราเนี่ยลองมาถามในเรื่องเกี่ยวกับใบแจ้งหนี้กับเจ้าของร้านขายของชำดูนะครับโดยเราก็ได้คำตอบมาประมาณว่าคุณคุโรซาวะเนี่ยนะครับเขาได้ใช้เงินของส่วนตัวเองเนี่ยนะฮะในการซื้อเกี่ยวกับเรื่องอาหารของตรงนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีหนี้เต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าคุโรซาวะเนี่ยนะครับเขาจะมีเรื่องเกี่ยวกับดาบอยู่ด้วยนะฮะซึ่งเขาเนี่ยไม่ยอมขายนะครับเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยมาใช้หนี้ของตัวเองนะฮะแล้วก็เมื่อได้ข้อมูลมานะครับแน่นอนนะในเมืองอินาซึมะเนี่ยมันไม่มีอะไรฟรีๆนะฮะเราก็โดนไปอีก สองพัน โมรานะฮะเป็นค่าสอบถามหรือว่าข้อมูลนั่นเองเมื่อเรากลับมาหาคุโรซาวะเนี่ยนะครับคุโรซาวะเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยได้ไล่พวกสองคนที่เป็นชาวบ้านเนี่ยไปแล้วนะครับโดยที่เขาเนี่ยตอนที่หันดาบใส่ชาวบ้านเนี่ยเขารู้สึกไม่ดีเลยนะฮะแล้วก็พูดถึงในเรื่องของดาบนะฮะดาบเนี่ยก็เป็นดาบที่เหมือนเป็นของดูต่างหน้าของพ่อเขานะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยก็จำเจตจำนงเขาเองไม่ได้แล้วนะครับหลังจากการเสียวิชั่นไปนะฮะซึ่งเขาเนี่ยก็จะพยายามเป็นคนดีก็ไม่ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นคนเลวเลยมันก็ยังไม่ใช่นะฮะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะดูน่าสงสารเหมือนกันตรงนี้ถัดมานะฮะเราก็จะมาพบกับคนที่สามนะครับซึ่งเขาก็เป็นคนที่สูญเสียวิชั่นเหมือนกันนะเขาเป็นหัวหน้าของสำนักดาบนะหรือว่าเป็นอาจารย์ของสำนักดาบที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีเหมือนว่าศิษย์น้องแล้วก็ศิษย์พี่เนี่ยนะครับที่กำลังที่จะหาวิธีรักษาอาจารย์ด้วยนะครับโดยคนนี้นะครับดูเหมือนว่าอาการเนี่ยจะหนักสุดเลยนะฮะถึงขนาดต้องหามิโกะจากศาลเจ้าแกรนนารุคามิเนี่ยมาเพื่อปัดเป่าไล่ความชั่วร้ายนะครับคิดว่าเขาเนี่ยเอ่ออาจจะมีสติหลุดหรือว่าเป็นบ้าไปแล้วก็ได้นะครับสำหรับอาจารย์คนนี้โดยเราเนี่ยนะครับก็เหมือนว่าจะตีเนียนขอเป็นศิษย์ในสำนักนี้นะครับเพื่อที่จะเข้ามาดูหรือว่าพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องพิธีการกำจัดสิ่งชั่วร้ายด้วยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยแอบมองเราอยู่นะฮะ และเมื่อตามไปเนี่ยนะครับเขาก็คืออันไซนะฮะอันไซเนี่ยเป็นเหมือนว่าศิษย์พี่ของอาจารย์ของสำนักนั้นเลยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาแพ้นะฮะแล้วเขาก็เอ่อทำให้ตัวเองเนี่ยออกมาข้างนอกนะฮะเหมือนเขาจะอาจจะรับไม่ได้นะครับแม้อย่างนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าศิษย์พี่เขาเนี่ยก็ยังเป็นห่วงอยู่ห่างๆนะฮะอยากจะมาดูว่าเอ่อเขาเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วจริงๆหรือเปล่านะครับเมื่อเรากลับไปที่สำนักเนี่ยนะครับดูเหมือนว่ามิโกะเนี่ยจะบอกว่าอาจารย์ของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ถูกทางด้านของภูตผีปีศาจในการเข้าควบคุมนะฮะ แล้วดูเหมือนว่ายาเอะเนี่ยนะครับที่เป็นหัวหน้าของศาลเจ้าแกรนารุคามินะฮะหรือว่าเป็นหัวหน้ามิโกะอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากที่จะเห็นอาการของอาจารย์ของทั้งสองคนนี้นะฮะจากนั้นนะครับเราก็จะทำการมุ่งหน้าไปที่ศาลเจ้าแกรนารุคามินะฮะ แล้วดูเหมือนว่ายาเอะเนี่ยนะครับเขาก็จะพูดว่าอาจารย์ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะฮะแค่แบบเอ่อมีในเรื่องของการที่คาดหวังอะไรไว้เยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คนที่เขาเคยต่อสู้นะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่เขาเสีย vision ไปเนี่ยนะครับเขาก็จะทำให้คุมในเรื่องของตรงนี้ไม่ได้นะฮะจากนั้นนะครับศิษย์พี่ของเขาเนี่ยก็ได้มาหาเขานะฮะแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโดมอนเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะฮะการที่เขาเนี่ยชนะใครหลายๆคนได้เนี่ยนะครับมันก็ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยนะครับคาดหวังแต่ว่าตรงนี้นะฮะเมื่อโดมอนเขาไม่มี vision แล้วนะครับเขาก็รู้สึกว่าโทษตัวเองนะฮะคิดว่าตัวเองเนี่ยคงพาในเรื่องของสำนักไปต่อไม่ได้นะครับทำให้เขาคิดเยอะจนกลายมาเป็นแบบนี้นะฮะซึ่งดูเหมือนว่าอันไซเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เคลียร์เรื่องได้แล้วนะครับดูเหมือนว่ายาเอะเนี่ยเขาก็อยากจะคุยอะไรบางอย่างกับเรานะฮะ ยาเอะเนี่ยนะครับก็จะพูดประมาณว่าเหมือนเราเนี่ยเป็นคลื่นลูกใหม่นะฮะที่จะทำให้ประเทศนี้เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ยังพูดทิ้งท้ายไว้อีกนะครับว่าเหมือนเขาเนี่ยจะคาดหวังอะไรเราบางอย่างด้วยนะครับ
最後の願いも叶えたぞ。うん。お、あやか？おうん。お
จากนั้นนะครับเราก็จะกลับมานะครับพูดคุยกับอายากะนะครับว่าความปรารถนาของอายากะสามอย่างเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องไปพูดคุยกับเขาที่โรงน้ำชาโคโมเระนะฮะเมื่อเรามาถึงโรงน้ำชาแล้วเนี่ยนะครับก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการล่า vision นะฮะการต่อต้านนะครับแล้วก็เหมือนว่าอายากะเนี่ยเขาอยากจะให้เราไปที่ร้านดอกไม้ไฟด้วยนะครับและเมื่อมาถึงหน้าร้านดอกไม้ไฟเนี่ยนะครับก็เหมือนว่ามีการโชว์ของให้ดูกันเลยนะครับนั่นก็คือการล่า vision นั่นเอง นักเดินทางของเราเนี่ยนะครับก็ไม่รอช้าเลยนะครับอยากจะเข้าไปบวกอยู่แล้วนะครับว่าการเห็นคนลำบากเนี่ยมันไม่ได้เลยนะครับแต่ดูเหมือนว่ามีสาวปริศนานะครับมาเรียกเรานะอยู่ที่หลังร้านดอกไม้ไฟด้วยนะครับโดยที่ผู้สาวคนนั้นเนี่ยนะครับก็บอกว่าให้ดูอยู่เฉยๆนะฮะใช่ครับที่บอกว่าให้ดูอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับนั่นก็คือการเล่นละครตบตานะฮะการที่ใช้ vision ปลอมนะครับในการทำเล่นละครตบตาเพื่อที่จะให้ทหารเนี่ยยึดในเรื่องของ vision ปลอมไปนะครับผู้สาวคนดังกล่าวเนี่ยนะครับก็คือโยอิมิยะนั่นเองนะฮะเขาเนี่ยเป็นถึงเจ้าของร้านดอกไม้ไฟกันเลยทีเดียวนะครับแล้วดูเหมือนเขาเนี่ยนะครับอยากให้เราเนี่ยไปช่วยอาจารย์มากากัสึนะฮะที่ถูกจับตัวไปด้วยนะครับซึ่งอาจารย์คนนี้นะครับก็เป็นอาจารย์คนเดียวกับที่คุณอายากะเนี่ยพูดถึงด้วยนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาบุกกองปราบกันนะครับซึ่งข้างในเนี่ยมีคนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของกล่องสมบัติด้วยนะฮะใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยก็ต้องลองหาดูดีๆด้วยนะครับมาบุกรังเข้ามาถึงด้านในนี้นะครับเราก็จะพบเจอกับทหารสองคนนะฮะที่ยืนเหมือนกำลังที่จะทำร้ายอาจารย์อยู่ด้วยนะครับและดูเหมือนว่าโยอิมิยะเนี่ยนะครับก็จะตามมาเป็นกำลังเสริมด้วยนะครับจากนั้นนะครับก็จะมีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งนะฮะที่เดินมา
をしている。
く九条サラ様。俺たちはただこいつの指導をしているだけです。
โดยคนนี้นะฮะเขามีชื่อว่าคุโจซาระนะฮะซาระเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นแม่ทัพกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเขาเนี่ย เหมือนจะเข้ามาดูอาการของอาจารย์ด้วยนะครับ และเหมือนว่าโยอิมิยะเนี่ยนะครับเขาจะทำพื้นลั่นด้วยนะครับทำให้ซาระเนี่ยรู้จุดของทั้งสามคนนี้นะฮะโยอิมิยะนะครับเขาก็เลยใช้ vision นะฮะในการดึงความสนใจนะโดยการทำพลุขึ้นมานั่นเอง เมื่อทางสะดวกนะครับก็เข้าไปหาอาจารย์นะฮะแต่ทั้งนี้นะครับซาระเนี่ยนะครับเขาก็ยังยืนดูอยู่นะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่าซาระเนี่ยนะครับเขาจะยอมปล่อยไปก่อนนะครับในรอบนี้นะฮะซึ่งให้เขาเนี่ยไปรักษาอาการก่อนนะฮะแล้วซาระก็บอกอีกว่าในรอบหน้าเนี่ยเขาจะต้องไปจับกลับมาแน่นอนนะฮะและเมื่อทั้งสามเนี่ยนะครับช่วยอาจารย์ออกมาได้นะฮะเราก็จะต้องไปแจ้งเบาะแสนี้ให้กับอายากะด้วยนะฮะกลับมาแจ้งเบาะแสให้กับอายากะนะฮะแล้วก็อายากะเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะต้องรับมือในอนาคตด้วยนะฮะทางด้านของโทมัสนะฮะวันนี้เขาก็คิดในเรื่องของเกมหม้อไฟขึ้นมานะฮะซึ่งเอ่อเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะปั่นเลยทีเดียวนะฮะโดยที่จะให้เราเนี่ยใส่ของอะไรไปก็ได้นะครับก็ถ้าใครเล่นถึงตรงนี้แล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองอ่านดูนะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะตลกแล้วก็ปั่นดีเหมือนกันนะฮะก็เป็นอันจบ quest กันแล้วนะครับสำหรับเทพเจ้าผู้เป็นนิรันดร์ไม่สั่นคลอนนะฮะก็สำหรับ quest นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวไกลกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ยังเหลือ quest ของโยอิมิยะแล้วก็อายากะอีกนะครับก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะฮะก็แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผม